สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บตกแถวเยาวราชนะคะ และเราจะพาเพื่อนๆไปที่ตรอกซอกซอย ที่เราเดินผ่านหลายครั้งแล้วแต่เราก็นึกไม่ถึงว่ามีแบบนี้อยู่นะคะ ไปค่ะ
เราจะพาเพื่อนๆมาเริ่มต้นที่หัวถนนเยาวราชเลยนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ สร้างขึ้นเมื่อพศสองห้าสี่สอง เพื่อเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้า ตอนที่ท่านมีพระชนมายุครบหกรอบ ด้านหน้าทางเข้าจะมีสิงโตแกะสลักจากหยกขาวหนึ่งคู่ ซึ่งรัฐบาลจีนมอบให้เป็นของขวัญ บริเวณตรงนี้นะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นหัวมังกรของถนนเส้นนี้เลยนะ แล้วก็ถือว่าเป็นประตูสู่เยาวราช ซึ่งถนนเยาวราชนี้มีความยาวหนึ่งกม.นะคะ ตามความเชื่อว่าตรงกลางที่เรายืนเป็นจุดรับพลังชีวิต ขอพรรับพรจากฟ้าดิน รับพลังที่ยิ่งใหญ่ โชคลาภวาสนาก็จะบันดาลให้ภายหลัง ในอดีตซุ้มประตูแห่งนี้เคยเป็นวงเวียนน้ำพุมาก่อนนะ ด้านหลังของวงเวียนน้ำพุเนี่ยก็จะเป็นโรงหนังโอเดียน ซึ่งคนทั่วไปจะติดปากเรียกว่าวงเวียนโอเดียนนะคะ
มังกร
แล้วก็ถือว่าเป็นย่านการค้าที่เก่าแก่ ขายของมือสองเนาะ
นู่นน่ะยาวไปถึงถนนเยาวราชเลย
จากญี่ปุ่นในยุคแรกๆเลยที่เราเรียกว่าเชียงกงค่ะ ถ้าบอกว่าตรงนี้ก็คือหัวมังกร ส่วนท้องมังกรก็คือตรงบริเวณตลาดเก่า และหางมังกรก็คือสุดที่ถนนเยาวราชค่ะ และบริเวณตรงนี้เป็นจุดตัดของถนนเจริญกรุง ถนนเยาวราช แล้วก็ถนนมิตรภาพไทยจีน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปทางถนนเจริญกรุงกันค่ะ
เห็นไหมคะมังกรค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่มุมมุมหนึ่งที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวจับกังนะคะ เราจะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูซิว่าขายอะไรมั่งโอ้นี่เขาขายมะนาวสองโลเจ็ดสิบโอ้โหลูกใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวจับกัง แถวนี้เขาก็จะมีร้านขนมเยอะแยะเลย พวกขนมจันอับทั้งหลายแหล่นี่ไงเพื่อนๆเราก็เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยนี่ขนมเนี่ย ขนมร้านแบบเนี้ย เนี่ย ฮะอันนี้แถวอยู่แถวถนนเจริญกรุงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวจับกังอยู่ซอยอะไรเอ่ย พาเพื่อนๆมาลัดเลาะ ย่านเจริญกรุงที่ต่อกับเยาวราชนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เขาจะอยู่ เลยวัดมังกรมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้ เนี่ยคือด้านหน้าของทางเข้า เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าชุมชนเจริญชัย นี่คือทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวจับกัง มันก็จะดูเก่าๆโบราณโบราณหน่อยนะ ก็เขายังใช้เตาถ่านในการต้มอยู่เลย
ร้านบะหมี่จับกังร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ต้นตำรับ
เนี่ยคือเตาของเขาอะ
อยู่ชุมชนเจริญชัย
เตาเบ้อเร่อเลยเพื่อน
ด้วยสายตาที่เรามองก็อาจจะดูรกๆนิดนึงเหมือนซอยตันนะคะ
ๆเราไปดูซิ
แต่ว่าตรงซอยนี้มีร้านอร่อยหลายร้าน
ที่เขาใช้ฟืนเขาใช้ถ่านในการต้ม
บรรยากาศก็จะบรรยากาศแบบเก่าๆ สตรีทฟู้ดหน่อยๆ ยังคงใช้เตาถ่าน
เราไปหาที่นั่งก่อน
อาจจะดูเก่าเหมือนไม่ค่อยสะอาดเนาะ แต่ว่าเพราะว่าความเป็นชุมชนเก่าแก่ไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรมากนัก
ไม่ถึงสองนาทีเราบอก สั่งมาปุ๊บนะ
แต่ที่ร้านอ่ะเขาก็ทำสะอาดอยู่นะ
เขามาส่งเราเลยเราได้อย่างนี้เลยนะ
ใส่แมสใส่ถุงมือใส่ผ้ากันเปื้อน
นี่คือชามปกตินะ ไม่ไม่พิเศษ
ทางร้านเนี่ยเราก็สามารถนั่งทานได้ บอกเลยว่าชามใหญ่มาก ใครไม่สะดวกนั่งทานที่ร้านแล้วก็สามารถที่จะซื้อกลับไปทานที่บ้านได้นะคะ เมื่อเราทานบะหมี่เสร็จนะคะ เราก็สงสัยว่า เอ๊ะ ข้างหลังร้านนี่เป็นซอยตันหรือเปล่า แล้วก็เลยถามที่ร้านบะหมี่ เขาก็บอกว่าเนี่ยเดินออกไปตรงนี้สิ อยู่หลังร้านเอง ไปดูสิ ไปดูตลาดเก่าโบราณก็ได้ เมื่อเราเดินออกมาเราก็ยังรีรอหันซ้ายหันขวาอยู่นะคะ สักพักเนี่ยก็มีคนบอกเราบอกว่า เขาก็ชี้มาตรงนี้ เราบอก อ้าว ตรงนี้บ้านเก่าเล่าเรื่อง เขาก็เลยบอกว่าให้ขึ้นไปดูนะคะ ตรงบ้านหลังนี้เราสามารถที่จะ เข้าไปชมได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
บ้านเก่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่นะ บ้านเก่าเล่าเรื่องชุมชนเมืองเจริญชัย อยู่หลังหลังร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่ออะไรนะบะหมี่จับกังค่ะไป
ณ บริเวณบ้านหลังนี้นะ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเล่าเรื่องชุมชนเจริญชัย ถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ย บ้านหลังนี้จะรูปทรงแปลกตาไม่เหมือนกับบ้านหลังอื่นในซอยเลย
นี่เรามีเขามีโปสเตอร์ให้ด้วยนะ
ข้างหน้านี่จะเล็กมาก ถ้าเราไม่สังเกตนะเพื่อนๆ เราจะเดินเลยไปเลยก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
เพราะว่าด้านหน้าจะแคบมาก ถ้าไม่สังเกตให้ดีๆ บ้านหลังนี้คือบ้านเลขที่ สามสิบสอง
เปิดประตูเนี่ยกันยุงนะกันยุงกัด
ชั้นบนจะจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวของหลังบ้านของงิ้ว ซึ่งในอดีตบ้านหลังนี้เคยเป็นที่พำนักของ เอ่อ อุปรากรจีนหรือว่าคณะงิ้วมาก่อนนะคะ คือเขาใช้ทั้งอยู่อาศัยทั้งซ้อมงิ้วก็ที่นี่ และบ้านหลังนี้เคยอาศัยกันอยู่ถึง สี่ถึงห้า ครอบครัวเลยนะ อยู่กันแบบ
คนนี้ ตรงนี้เป็นโต๊ะโต๊ะดูหมอคนนี้คงเป็นคนที่
แออัดมากๆเลยสะท้อนให้เห็นถึงว่าการอยู่อาศัยแบบนี้ของคนคนครอบครัวคนจีนในอดีต
คนนี้คงเป็นคุณตาที่เขาดูเนี่ย เป็นกิจการของเขาแล้วก็ปิดกิจการไปแล้วเนาะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะถูกปล่อยทิ้งร้าง
สมัยโบราณคุณตาเขาดูหมอตรงนี้ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติขึ้นมาเที่ยวเยอะเลยนะ เดินมาดูเรื่อยๆข้างบนนี่เก่าจริงๆนะเพื่อนๆเก่าจนแบบสีลอกถลอกปอกเปิกหมดเลยแหละ นู่นคือบนหลังคา อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาจัดแสดงไว้ เดินเข้ามาข้างใน
เมื่อเราเดินเข้ามาข้างในนี่เขาก็จะจัดโชว์ชุดงิ้ว
ตรงนี้ก็จัด
ความเป็นอยู่ของคณะงิ้ว ข้าวของเครื่องใช้ในอดีต ภาพถ่ายผู้คน ชุมชน แล้วก็จำลองการจัดโต๊ะไหว้พระจันทร์นะคะ
อันนี้ก็คือชุดอุปรากรจีน นิ้วนะคะ นั่นก็คือ ชุดเครื่องแต่งกาย อุปกรณ์ใช้ในการแสดงงิ้ว มีเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือวันวานของงิ้วเยาวราชนะคะ นี่ก็คือชุดการแต่งกายแสดงงิ้ว เป็นไงเพื่อนๆ ในเยาวราชก็มีอะไรแบบลึกลับซับซ้อนซ่อนอยู่ให้เราได้มาตามหาอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปทุกอย่างก็พัฒนา ของที่เคยรุ่งเรืองในอดีตก็กลายเป็นของเก่าเนาะ นี่คือประตูเขาต้องมีชั้นบนอีกแหละ แต่ว่าเขา ให้เราดูแค่นี้ เพื่อนๆดูนะบันไดขึ้นแบบนี้ บันไดโบราณมากเลย โบราณโบราณ แผนผัง
ตึกแถวย่านเจริญชัยมีอายุมากกว่าร้อยปีนะคะ ยังคงมีความแข็งแรง แล้วก็ยังคงมีความเอ่อเขาเรียกว่ามีการใช้งานกันอยู่
แบบก่อสร้างอาคารแถวริมถนนพลับพลาชัยเขียนในสมัยรัชกาลที่ห้า
ในปัจจุบันเลยแล้วก็อยู่อาศัยกันตามปกติ ถ้าเราออกไปข้างนอกเนี่ยเรามองมาจากสน.พลับพลาชัยนะคะ
อ๋อนี่เขาเขียนแผนผังแบบเนี้ย
เราจะเห็นว่าตึกแถวเหล่านี้สวยงามมากๆเลย
ในการก่อสร้างอาคารแถวพลับพลาชัย
เมื่อเราได้เดินออกจากทางบ้านเก่าเล่าเรื่องแล้วนะคะ เราก็ขอเดินดูในซอยต่อไปว่ามีอะไรบ้าง เราก็เห็นว่าในซอยนี้ หรือที่เรียกว่าย่านชัยเจริญแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นแหล่งขายกระดาษไหว้เจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ถึงขนาดมีคำกล่าวว่า ถ้าหาซื้อบางอย่างไม่ได้ที่นี่ก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนอีกแล้วในประเทศไทย
ข้างในนี่เขาจะขายพวก
ชุมชนนี้เก่าแก่มากๆเลยนะคะ มีอายุมากกว่าร้อยปี เอ่อ ย่านชุมชนชาวจีนตรงนี้ที่เรียกว่าไชน่าทาวน์ ชุมชนเจริญชัยเนี่ยรายล้อมไปด้วยวัดแล้วก็ศาลเจ้าหลายแห่ง แล้วก็ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะ จึงได้นำความรู้ที่มีเนี่ยมาประกอบอาชีพ จนเกิดเป็นย่านการค้ากระดาษไหว้เจ้า แล้วก็มีสินค้าที่เกี่ยวกับความเชื่อทางวัฒนธรรมของจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย ตลอดทั้งซอยแล้วก็นอกซอยที่เราเดินผ่านในย่านนี้นะคะ เราจะเห็นว่าซ้ายขวาทุกห้องเลยเนี่ยเขาก็จะขายสินค้าประเภทนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เหมือนเหมือนกันทุกร้านเลย แล้วก็บางร้านนะ เรามองเข้าไปเราก็จะเห็นมีพนักงานเนี่ยนั่งพับกระดาษอย่างปราณีตเลยนะคะ ถือว่าเป็น เป็นสินค้าแฮนด์เมดเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเราเข้าไปถามราคาไปดูราคาเนี่ยชุดเป็นหมื่นๆก็มีนะคะเพื่อนๆย่านเจริญชัยเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงย่านขายกระดาษไหว้เจ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอย่างเดียวนะคะ
อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เราเดินมาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นมีร้าน ร้านร้านร้านขายของกินเนาะหลายๆร้านเลยอะแทรกตัวอยู่ระหว่างที่เขาขายกระดาษไหว้เจ้าตรงนี้นะคะ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยล้วนมีเอกลักษณ์แล้วก็ความเป็นมาที่น่าสนใจ คิดว่าน่าจะอร่อยทุกร้านเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยมาซื้อตรงเนี้ยก็ เล่าให้กันฟังบ้างนะคะ แต่ดูดูในภาพแล้วเนี่ยที่เราเดินผ่านเนี่ยน่าอร่อยทุกร้านเลยค่ะเพื่อนๆ ย่านตลาดที่เราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เราถามพวกพี่ๆแล้วก็หรือไม่ก็พวกอากงอาม่านะคะอ่าทางนี้เขาบอกว่าตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดเก่าร้อยปีค่ะ ร้านอาหารตรงนี้นะคะที่เขามีขายตรงนี้เขาจะมีร้านอร่อยให้เลือกหลายร้านมากมาย
แถวนี้ก็ขายของพวกนี้เยอะเนาะ อืม
แล้วก็ของกินโบราณหลายอย่างนะคะ เขาขายกันตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยเนาะแต่ว่าตรงกระดาษร้านกระดาษไหว้เจ้านะคะเขาจะเปิดทุกวันเหมือนกันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
อุ๊ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะดูนี่ปลาปลาสีแปลกๆโทษนะคะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ อ๋อ ปลาบางอย่างไม่เคยเห็นแต่กินเป็นอย่างเดียว อันนี้อะไรหมี่หวานเหรอ เห็นไหม นี่ ขนมเนี่ยขนมโบราณนะ อายุเป็นร้อยปีนะขนมเนี่ย เนี่ยข้าวทอดเนี่ยสอง
แป้งหอม
ถั่วงอก
ผมซุยจับไม่มีแล้วหมดหมดหรอ
ลองลองชิ้นหนึ่งดีกว่าคุณป้า
ผมซุยจับใช่ ลองก่อนว่าอร่อยไหม
เออต้องลองนะคะ
ก็สองใบแหละที่เฮีย
ใส่ถุงหน่อยดีกว่า
ไม่ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปกินกาแฟไปกินกาแฟได้ใช่ไหม
ได้
หนูไม่เคยกินเลยอ่ะ เขาเรียกหิวกล้วย
หิวกล้วย
กล้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูใบ
ร้อนขอบคุณค่ะ
ก็ถึงบอกว่าเอาใบใหญ่ขึ้นมาได้
สั่ง
ใบใหญ่มากเพราะนั่นจะไม่ค่อยอยากดู
เดี๋ยวเอาไปลองชิมก่อนแต่ไม่เคยกิน
ขนมตัวนี้อย่าซีซัวซื้อมันมีหลายเจ้า นี่มันทำ original
อันนี้ original เลยใช่ไหม
ใช่ ร้านเจ๊เกียว
เจ๊เกียวค่ะ นี่คือเจ๊เกียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมก่อน
ที่นี่ร้านอิ๋วกัวเจ๊เกียวค่ะ
ค่ะ
เจริญกรุงยี่สิบเอ็ดไม่มีสาขานะคะ
ค่ะเจ๊เกียว present เลยค่ะ
นี่ทำแบบ original มากเลยค่ะ
ค่ะ
กินแล้วเฮงรวย
กินแล้วเฮงรวยนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
จ้า
ซาแปะ
ถ้าแม่มาแล้วแม่เขาจะซื้อเป็นน้องซื้อไม่เป็น แต่พอเขาซื้อไปนั่นก็กินทุกอย่าง
สามชิ้นร้อยเดียว แต่เนี่ยตามกระดานเนี่ยแต่กาจอกเลย
เฮียวันชัย
ครับ
มีเป็ดมีไก่กระเพาะหมูกระเพาะหมู ร้อยห้าสิบมีสองร้อย ห่อเจี๊ยห่อเจี๊ย
ยี่สิบบาทค่ะอร่อยค่ะยี่สิบบาท จ้าหอเจี๊ยะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าช่วงตรุษจีน สารทจีน เชงเม้งคนจะแน่นมาก มีทั้งขายปลีก ขายส่งครบทุกชนิดแบบไม่ต้องไปหาที่อื่นอีกเลย รวมถึงว่าถ้ามีการสั่งมีการพับกระดาษ การทำเครื่องกงเต็กล้วนอาศัยความชำนาญในการทำมากๆเลย โดยไม่เอ่อโดยไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยนะ ถ้าเรามองเข้าไปในในร้านบางร้านเนี่ยเราจะเห็น มีคนนั่งพับอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ พับอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลย โดยอาศัยความชำนาญนะ แม่ค้าที่นี่อัธยาศัยดีมากๆเลย แนะนำว่าการเลือกกระดาษไหว้เจ้านะให้ดูที่คุณภาพของการผลิตลวดลายชัดเจน สีต้องสด ตัดแปะการพับกระดาษต้องสวยงามได้รูป แล้วก็สารพัดที่เขาจะแนะนำเลยนะคะ อย่างที่บอกไงคะว่ากระดาษไหว้เจ้าตรงนี้บางชุดเนี่ยเขาทำเป็นหลักหมื่นเลยนะ เพราะว่าเป็นงานฝีมือใช้เวลาในการทำแล้วก็การออกแบบ ที่เราเดินดูนะเพื่อนๆ อย่างคำภาษาจีนเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจความหมายเนาะ ในบางร้านเนี่ยเขาก็จะเขียนคำแปลความหมายไว้ให้เราเห็นชัดเจนเลยนะคะ
โซนนี้ก็คือเขาแบบเป็นแหล่งขายของพวกนี้เลยเนาะ เพื่อนๆ ตอนนี้ร้านกาแฟเอี้ยแซนะคะ ตรงที่เคยอยู่ถนนท่าสาย ตรงตลาดเก่าเยาวราช ตอนนี้เขาย้ายอยู่ที่นี่แล้ว นี่ย้ายอยู่ที่นี่แล้ว ร้านเดิม อาม่าย้ายมาอยู่ที่นี่คะ
ได้มาเที่ยวไหมคะ จีได้มาเที่ยวไหม
ไม่ได้มาค่ะ
พอดีได้ไปออกบูธ เลยเขาถ่ายมาให้แต่ไม่เห็นหน้าญาติ
อ๋อ
ตามเสด็จนะเที่ยวนี้
เหรอ
เพราะว่า
ตอนเยาตอนตอนตรุษจีนหนูมาก่อน
เมื่อวันที่สิบเนี่ย
ใช่ ตอนที่พระเทพเสด็จไม่ได้มา มาก่อนวันหนึ่งกลัวคนเยอะ
เยอะค่ะ
แล้วทำไมอาม่าย้ายมาอยู่ตรงนี้อะคะ
ที่เก่าเป็นของอะไรฮะทรัพย์สิน
อ๋อ
เขารื้อทั้งเวิ้งเลยเฉลิมบุรีก็รื้อเห็นไหมฮะรื้อหมด
ใช่ใช่ตรงลอดช่องสิงคโปร์ ใช่
ไล่คือย้ายกันหมดอ่ะ
ตรงนู้นใช่ไหมเออ
เขาปรับปรุงใหม่หมดเลยแล้วเราไม่รอแล้ว
ปรับปรุงใหม่ แล้วตรงนี้อะซื้อหรือว่าเช่า
ตรงนี้ที่ของวัด
ที่ของวัด อ๋อ เมนูเดิมนะคะ
ค่ะเหมือนเดิมมาอยู่ตรงนั้น
เหมือนเดิม เยอะแซ วันนี้เราเรากินชาชาร้อน ลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลร้านเนี้ย เห็นไหมโต๊ะก็เก่า แต่ย้ายมาอยู่ตึกใหม่
Младший ребенок, он только начал ездить на машине. У меня сейчас любой его звонок, я всегда волнуюсь. Он только получил водительское. У меня сейчас любой выезд его первый. <laughs>
เมื่อเราเดินออกจากทางร้านกาแฟเอี้ยแซแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็เดินลัดเลาะมาอีกนิดนึง เราก็มาถึงวัดปทุมคงคาเลยนะ แล้วกะว่าจะเข้าไปกราบพระ ที่นี่นะคะ ปรากฏว่าทั้งพระอุโบสถแล้วก็พระวิหารปิดค่ะ เนื่องจากทางวัดกำลังมีการบูรณะ เราก็เลยได้เดินไปดูแท่นสำเร็จโทษนะคะ เป็นแท่นหินสำเร็จโทษโบราณ ที่วัดนี้เหลืออันเดียวนะคะ ในไทยนี้ เป็นแท่นสำเร็จโทษหรือว่าแท่นหินรองทุบหัวด้วยท่อนจันทร์ประหารผู้กระทำความผิดถ้าเป็นชั้นเจ้านายเนี่ยจะไม่ให้เลือดหยดลงดิน เพราะถือว่าเดี๋ยวแผ่นดินจะลุกเป็นไฟนะคะ การประหารชีวิตแบบทุบด้วยท่อนจันทร์มีมาตั้งแต่ก่อนก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งในอดีตวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ประหารชีวิตนักโทษชั้นเจ้านาย ตามประวัติศาสตร์การสำเร็จโทษครั้งสุดท้ายแก่สมาชิกราช ราชวงศ์นะคะ เมื่อพศสองสามเก้าหนึ่ง ก็คือหม่อมไกรสรเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่งด้วยข้อหาทำให้เสื่อมเสียราชวงศ์แล้วก็ประพฤติองค์ในทางเล่นเพื่อนนะคะ ซึ่งโดนประหารชีวิตในสมัยรัชกาลที่สาม ปัจจุบันแท่นหินสำเร็จโทษนี้ถูกเก็บรักษาที่ศาลกรมหลวงรักรณเรศ ก่อนหน้านี้แท่นหินจะมาตั้งตรงนี้นะคะ เคยตั้งอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อเจ้าอาวาส แล้วก็เล่าว่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งนะ บอกว่าแท่นหินเนี้ยมีสิ่งสิงสถิตอยู่ จึงต้องนำมาตั้งให้ตรงกับพระพุทธรูปในพระอุโบสถ จริงเท็จประการใดเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณของตนเองนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ด้วยนะคะ และคลิปหน้าช่อง Aomy วาไรตี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย